อักขระศิลปินกลองสากลองศิลป์การดนตรี ง้อยกลองบทกวีซึ้งกมล กับฟ้าฟ้า คุ้มฝนต้นไม้ทุกต้นพอยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแห่งไทย เราประชาคารวะสดุดี แผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดา ชาติชนชื่นชมสงใจ ถวายพระพรเทิดไทยภูมิพลมหาราชา ภักดีถวายภูมิใจก้องไทยทั้งชาติ มหาราชเพื่อปรุงเรื่องของลา งามเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา ฝนงูนักห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงลองเรียกที่ว่า เหมือนปรัชญา เกิดฟ้ากองปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ภูมิพลที่คุ้มครองไทย ภักดีถวายภูมิใจของไทยทั้งชาติ หางา ปาดปวงเมืองขอเกีย งามเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา ฝนงวงนะห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงลองเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญา เกิดฟ้ากองปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ภูมิพลที่ คุ้มครองไทย
ยอดเยี่ยมมากค่ะ
วันนี้ บุญของแผ่นดินไทยมากแม่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงมานะ